เดี๋ยวรอกันก่อนนะคะ มาหรือยังเอ่ยนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะนักทุนค่ะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับนักทุนที่ได้ติดตามBusiness Line and Life นะคะพี่ม่อนพูดไปแล้วนะคะหลาย หลายมุมแล้วนะคะ ตอนนี้ตลาดก็ท้ายละจะปิดแล้วล่ะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
at ATC เท่าไหร่ดีคะกี่จุดคะ
อันนี้เหรอเขาคิดว่าจะ
at growth at
เขาจะบวก7 จุดนะ
ลองดูลองดูลองดู
<laughs> มันก็ไม่ได้มีสาระอะไร
ไม่เราเล่นกันไงมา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 พี่ลองดูลองดูทายถูกเปล่าทายถูกเลี้ยงข้าว
เอาว่าเหนือ1290
1290เนาะ
ไม่น่าจะถึงนะ
5จุด 5จุด5จุดเหรอ
น่าจะบวกแถวนี้ ว่าแถวนี้1288เนี่ยธรรมชาติ
ค่ะ
288 1289อะไรเงี้ยแถวนี้
โอ้ก็5จุดบวกได้อยู่เนาะ
3 จุด 4 จุดประมาณ
อืม
คือดันขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่ามันเป็นการเล่นในกรอบไซด์เวย์แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้หุ้นก็จะเป็นมันมีใครเล่นแล้วก็ขุดตัวต่ำๆมาเล่นอะไรเงี้ย
ค่ะแจ๊
นะครับคือบรรยากาศของการเล่นพวกนี้นะอันนี้
ดซิลลิ่งเนาะ ค่ะ
เล่าให้ฟังสำหรับคนที่เรียนนะ
ค่ะค่ะ
คือบรรยากาศแบบนี้ถ้ามันอยู่ในสภาพที่เงินไหลเข้านะหุ้นใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะขึ้นต่อไม่ได้แล้วเต็ม value นะ
อืม
แบบเนี้ย ถ้าเราเห็นแจ๊สมาเห็นบ้านปูมานี่กระโดดใส่ได้เลยนะ
อีกทีนะอีกทีนะ
แต่ คือถ้าบรรยากาศมันเป็นขาขึ้นตลาดเป็นขาขึ้นนะครับขาขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มจากหุ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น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 ไปจนกระทั่งเต็มเซ็ตขึ้นจากตรงนี้ไปอยู่ 1,700 ยกตัวอย่างนะเต็มละหุ้นใหญ่ขึ้นไม่ได้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นหุ้นใหญ่ไม่ขึ้นแล้วถ้าเห็นหุ้นแบบนี้มานะ แจ๊สมาบ้านปูมาอันนี้โดดใส่ได้เลยนะฮะ แต่สภาพตลาดมันจะมันเป็นขาลงอันนี้ไม่ใช่นะเขาจะขึ้นแบบว่าแค่ชั่วคราวนะ
ค่ะ
คือมันจะเป็นสภาพตลาดคนละสภาพนะฮะ คือถ้าเราเรียนรู้เรื่องสภาพตลาดนะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าถ้าใครเรียนบัญญัติศิลปการก็จะรู้นะครับว่าวันนี้มันเป็นดันขึ้นมาเหมือนเบรกล่างเกือบทุกตัวเลยใส่บนลูกนะ
ค่ะ อืม
แต่บรรยากาศเป็นนี้ถ้าตลาดเป็นขาขึ้นนะโอ้มันมีเงินเท่าไหร่ก็ใส่ตามเลยนะ
ค่ะ
แต่นี่ไม่ใช่นะ เล่นแบบชั่วคราวอันนี้ก็ลงกลับมาที่เก่าใหม่
อืม
เพราะว่าที่ทั้งหมดในตลาดเนี่ย มันเป็นตลาดที่เขาเรียกตลาดวายคือเงินมันไม่ไหลเข้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในไซเคิลของการขึ้นมันไม่ใช่นะ
ค่ะ
หุ้นใหญ่ยังไปไม่รอดเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าหุ้นพวกนี้ก็ลงมาเยอะมากนะครับลงจนกระจายกันทั้งตลาดและเล่นขึ้นไป ceiling 2 ceiling เนี่ยก็ยังไม่ถึงต้นทุนที่คนส่วนใหญ่ติดนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นการที่เก็บกำไร เราก็อยากรู้ว่าพรุ่งนี้ตัวไหนวะ
ค่ะ
จะได้ซื้อรอก่อน ก็ไม่รู้นะว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาตัวไหนมาเล่นนะ
อืม
พอเขาเล่นสนุกสนุกสนุกนะ
ค่ะ
เราอย่าไปจริงจังว่ามันขึ้นเพราะอะไรเพราะอะไรทำนองนี้
โหพี่จริงจังมากเลยนะพี่เพราะว่า แจ๊สมันลิ่งนะพี่มัน
นิ่งมันก็
โหยถ้าตลกนี่มันไม่ได้เลยนะพี่มันต้องจริงจังแล้วแหละ
มี research ออกมาแล้วนี่จากโบรกใหญ่อ่ะโบรกธนาคารเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็รู้แล้วว่าใครเล่นไงใช่ไหม
อืม โอ้โหขนาดนั้นนะระดับนั้นนะระดับนั้นนะพี่
เล่นไป ก็ดังขึ้นมาแล้ว
โอ้ลิงเลยอ่ะพี่ลิงเลยอ่ะ
ขนาดออก research มาแล้วก็พอสังเกตง่ายพอมีข่าวปุ๊บเราเลิกเลยอ่ะทิ้งเลยนะง่ายๆ
ค่ะค่ะ โอ้700 กว่าล้าน
ใช่
มูลค่าการซื้อขาย แล้วเทคนิคก็
ใช่มันยังไม่ถึงแนวต้านแรกเลย
หลากหลาย ค่ะ
<laughs> จากที่ลงมาเนี่ย แจ๊สแนวต้านแรกของแจ๊ส
อืม
ลงมาไม่รู้จากโน่น10 บาทนะ ต้านแรกก็อยู่ที่3 บาท 4 ตังค์ยังไม่ถึงเลย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อยู่ในเขต ที่บอกเป็นตะวันมันเป็นเขต oversold อ่ะแต่ไม่ divergence อ่ะมันก็ยังลงไม่จบหรอก
ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นจะเป็น2 บาทอย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่เป็นจังหวะที่มันถูกชั่วคราวก็ลากขึ้นมาเล่นกันนะ
อืม
ก็ ชนแนวต้านพอดีนะครับ
ค่ะ
ปกติก็ลากเช้าต่อก็จบถ้าไม่ลากเช้าก็เล่นอีก 2-3 วันนะแล้วก็ยืนออกข้างแล้วก็ลงมาใหม่นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นธรรมชาตินะของตลาดขาลงนะครับ
อืม
ขอบคุณที่ถูก แบบว่า มัน oversold ทั้ง week นะฮะ
ค่ะ
ดูมันดิ week ก็ยัง oversold เลยนะฮะดูกราฟมันเลยดิ
ดูไม่ได้เพราะว่า
นะฮะ
เขาเรียกของมันตก
กราฟมันก็อยู่ในเขตเหมือนกันนะฮะ
ไวไฟไม่มี
ก็อยู่ในเขตเป็น doji ด้วยแล้วก็อยู่ในเขตของ
อืม
oversold เหมือนกันนะ
ค่ะ
เด้งไม่ได้ก็โอ้เสียชื่อแล้วนะ เด้งบ้างสิ ภาพของบ้านปูเลยก็จะภาพเหมือนกันหมด นะครับก็เอามาเล่นกันบ้านปูก็ต้อง
ค่ะ
feeling กับตอนนั้นไม่งั้นก็เสียชื่อ
ไม่ลิงนี่บ้านปู6 บาทพี่
ก็เกือบลิง
ใคร นี่ถามแทน
ครับ
นักทุนถามแทนใครติดบ้านปูออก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 เลยลิงลิงแล้วออกเลยนะ
ไม่ดีเพราะ ลงทุน โหได้ก็เอาเถอะอะไรตัวนี้นะอย่าไปเสียดาย
เอาตังค์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวได้หุ้น
เอาตังค์ไว้ก่อนใช่แต่เพียงแต่ว่าเท่าทุนกันอย่างอย่างนี้ติดใจเท่าทุนอย่าง
จ้าน5 บาทนะพี่4 บาทนะพี่
ก็ต้องรอเป็น ก็มีโอกาสนะในการขึ้นของหุ้นรอบใหม่แจ๊สก็ไม่ได้โดน disrupt เลยใช่ไหม
อืมค่ะแต่ว่าเขาเอาทรัพย์สินไปให้เข้าแจ๊สอีฟนั่นเอง
ก็อยู่ เขาขายทรัพย์สินไปเลยได้มันก็จะตกลง
ใช่ใช่ทำให้ตัวแม่เขาไม่มีอะไรเหลือ
แต่เขาก็เอาเงินที่ขายทรัพย์สินมาจ่ายปันผลเนี่ย
อืมก็ไม่ต้อง
เพราะฉะนั้นคนที่ติด5 บาทอย่าบ่นนะแล้วคุณได้ปันผลไปเท่าไหร่
บาทกว่า
คุณก็ได้ปันผลไปคุณไม่ได้ขาดทุนตามราคาหุ้นเนี่ยใช่ไหมเขาขายทรัพย์สินนะกำไรทรัพย์สินก็มาจ่ายปันผลก็ต้องหักภาษีหักอะไรใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็ได้ไปก็รายได้ก็จะตกลงเพราะโอน รายได้30รายได้จะเหลืออยู่ที่แค่30นะฮะเข้าไปอยู่ที่กองทุน70นะเพราะฉะนั้นรายได้ก็จะตกลงราคาก็ลงตาม
ค่ะ อืม
PE ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เขาก็มีขายวางสายไฟเบอร์ออปติกเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหม
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเขาก็ขายมาอีกอ่ะแต่ตอน
แล้วก็ขายเข้าไปจุดจัดเอฟต่อ
ใช่พอเดี๋ยวพอเขาจะขายก็เล่นขึ้นไปข้างบนอีกนึกออกไหมฮะ
อืม
แล้วพอขายเสร็จก็ลงมาใหม่อีกแล้วธุรกิจเขาเป็นแบบนี้ไง
ค่ะ
นะครับทำของ10 บาทไปขาย50 บาทแล้วเอากำไรมาจ่ายเป็นผล พอจ่ายเป็นผลไปปุ๊บรายได้ก็เหลือน้อยลงนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้มันก็ทำของขายไปแล้วรอบนะ
ตายตายเราไม่ได้มาเสียกับเขาแล้วเรามาคุยเรื่องเขาทำไมเนี่ย
เราไม่ว่าใครเป็นนักลงทุนถ้าจะลงทุนในหุ้นเราต้องเข้าใจธุรกิจของเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนที่เฟกก็ที่บอกไว้มันไม่มีสาระเลยหรอกใช่ไหม
ค่ะ
ตลาดมันบางๆไม่มีวอลุ่มก็
อืม
ดันตอนนี้ดันที่ปิด 50,000 ล้านเลย
ทีเฟกใช่ไหมฮะ
ในวอลุ่มตลาดอ่ะ
อ๋อเขาซื้ออะไรอ่ะ
กินเทรดแค่ 30,000แสดงว่ามี
ตายละก็ซื้ออะไรซื้ออะไรกันอ่ะ
big lot เลย ดันแบงก์ก็ป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะพี่
น่าจะดันแบงก์เห็นมี BL อ่ะ ขึ้นมา volume ขึ้นพรวดขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ เออ BBL ป่ะ
ก็เกรงว่า สัปดาห์หน้าขึ้นไปให้ถึง1307ไหม
เดี๋ยวดู BBL เดี๋ยวไปดูค่ะ
ให้มัน ผมว่าศักดิ์ศรีตลาดหุ้นไทยนะคุณม่อนนะ
อะไร
1305เนี่ยมันต้องถึงนะศักดิ์ศรีตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ศักดิ์ศรีพี่เอาอะไรมาพูดคะเนี่ย
มันเป็น rebound อะ rebound มันก็เป็น
พี่
rebound ให้ถึงนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาแค่ไม่ถึง 1,300 แค่1291เลยมันแบบเสียศักดิ์ศรีอะ
โอ้พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ โห
volume ตลาดแบบนี้หลังก็ไม่ได้ขายอะไรคุณเล่นกันขนาดนี้คุณขึ้นไปถึง1304ยังขึ้นไม่ได้เนี่ยคุณแบบ
พี่
มันเล่นบอกจี้นะ
โอ้พี่คะ
แสดงความอ่อนแอนะ
พี่เรื่องผลประโยชน์จะแบ่งทำไมนะพี่มันก็ต้องเก็บไว้สิพี่
โอ้โหคุณยิ่งว่าขึ้นไปสูงนะคุณก็มีโอกาสขายได้เยอะ แต่ปรากฏว่าระยะหลังมันไม่ใช่คุณเล่นลาดไปเท่าไหร่พวกเราก็ขายเยอะ
เออ
เขารู้ทันพวกเรา
พี่อย่าเอาศักดิ์ศรีมานะในวงการเขาอะ
ลงไปพวกเราก็ซื้อ พอขึ้นไป พวกเราก็ขายกันขึ้นในวันนี้รายย่อยก็ขายเป็นจันทร์ขึ้นรายย่อยขายต่อ
ค่ะค่ะ อืม
ถ้าทำเป็นสักพักเขาก็เข็ดพวกเราอ่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราเก่งฉลาดกันเยอะนะ
อืมค่ะค่ะโอ้ BBL ขึ้น
ฟิวเจอร์ทีเทคก็อยู่ในกรอบอยู่ก็เพิ่งมาเด้งตอนช่วงท้ายนะ
ค่ะ
ใช้แค่ตอนก่อนปิดตลาดนี่แหละนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ไม่มีสาระเลยก็ยังเป็นเด้ง short อยู่นะ
เด้งช็อต
แล้วก็ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็มีขึ้นมา 5 จุดไม่รู้ว่าเยอะป่ะ
6 5 จุดใช่ไหมคะ822 มา 827
นะครับก็ คิดว่ารอพรุ่งนี้รอวันจันทร์แล้วเด้งขึ้นไป คือผมก็อยากเห็น840นะคุณม่อน ใน pattern ที่เป็นธรรมดามันก็น่าจะลากให้ถึง840ให้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตัวนั้นก็น่า short นะ
อืม
ส่วนทองคำก็มีลุ้นคืนนี้นะครับอีก10 เหรียญจากตรงนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
ทองคำสัญญาณซื้อจากเมื่อเช้าเลยนะถ้าใครดูสัญญาณซื้อเป็นก็คือแท่งเมื่อเช้าเลยตอนเปิด7 โมง่
ค่ะ แท งกี่ชั่วโมงพี่
เรายังดูแท่ง120นะฮะ คือพอเราเทรดในเรารู้ว่า
ค่ะ
sideway เราก็ใช้120นะครับ
ไซด์เวย์ใช้120ค่ะ
คือสัญญาณซื้อมันก็คือซื้อมาแล้วก็ปึ้งตอนเช้าก็คือมาถึงราคาเนี้ยทีเดียวเลยแท่งเดียวเลยนะฮะ ก็จะเป็นแท่งสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับคือเมื่อเช้านะฮะ ถ้าใครซื้อมาจากเมื่อคืนก็ถือไว้ก็โอเคนะครับ สัญญาณซื้อเกิดขึ้น
1932 เมื่อคืน
เมื่อเช้าสัญญาณซื้อสุดท้ายก็เกิดการ สัญญาณซื้อขึ้นใน MACD ของ120 นาทีนะฮะ
ค่ะ
กดปึ้มพอเกิดเห็นไหมฮะประตัดปุ๊บวิ่งทีเดียว10เหรียญ1906ไป1955ก็ราคาตรงเนี้ยนะฮะ แล้วหลังจากทั้งวันก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับยังไม่ผ่าน ก็ยัง รอเล่นคืนนี้อยู่นะฮะ
ค่ะ
คืนนี้ก็จะมีทุ่มครึ่งนะฮะกับ3 ทุ่มนะครับ เราก็จะเลิกเล่นจะมีเล่นอยู่สองช่วงนะฮะ ก็จะเล่นไปไหมนะครับคืนนี้ถ้ามองในแง่ของคอนเสิร์ตนะฮะว่ายังไม่ต้องไปนะครับ คืนนี้ก็เป็นคลื่น B นะครับลงมาเป็น A B C X A B นะฮะ แสดงว่าขึ้นไปแล้วก็ต้องลงอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นการปิด 1964.5 นะครับ ก็เป็นสัญญาณ ที่ทำให้ฝั่งรองสัปดาห์หน้าเป็นต่อนะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบที่ 2,000 นะฮะถ้าคืนนี้เห็น 1964 นะ แต่สุดท้ายก็ต้องลงทีหนึ่งนะครับก็ต้องลงทำขึ้น 4 ทำขึ้นให้ครบนะครับ ให้ครบในไซเคิล นับขึ้นก็ให้ครบ ก็ถึงตอนนี้นะครับฝั่งรองก็เป็นต่อนะฮะ
ค่ะ
นะครับ เราแบ่งขายไปหรือขายไปหมดแล้ว1970ก็กลับมาลองได้นะ เพราะเมื่อคืนเราคาดว่าน่าจะลงไปแถว1920ลงไปไม่ถึงนะ ลงแค่1932นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครปิดเป็น1970มาลองกับ1955มันก็ไม่เป็นไรนะใช่ไหม มันได้แก่ส่วนต่างนะฮะ
ก็ตรงนี้ได้ฮะ
ส่วนคนเล่นสั้นก็ไม่มีปัญหาเลยอยู่แล้วนะครับก็จะรอเล่นคืนนี้
10 เหรียญ5 เหรียญ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปเล่นเพราะว่าแท่งเทียนมันเป็นสัญญาณซื้อมาจากเช้าแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เตรียมแท่งเทียน30นาทีกันไว้ดีๆ <laughs> มาดูกราฟ30นาทีหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงก็ ยังไม่ overbought นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อคืนนี้ นั้น
ตรงไหน overbought 70เลยเหรอพี่
70ก็ใน cycle ที่เล่นประมาณสัก30เหรียญเนี่ย30เหรียญเนี่ย
ค่ะ
time frame 30นาทีจะแม่นที่สุดนะฮะครับ indicator ก็คือ RSI ที่70กับ30เนี่ยนะ จะทำรอบได้แม่นในถ้าเป็น
อ๋อ
ขอบสั้นนะคืออย่างนี้การปรับฐานของตลาดเนี่ยของตราสารเนี่ยการลงครั้งแรกเนี่ยจะเหวี่ยงกว้าง
ค่ะ
นั้นการเหวี่ยงกว้างเนี่ยมันเราก็ใช้ time frame ในการเล่นนะฮะก็เป็น time frame 120นะฮะ แต่พอการปรับฐานรูปแบบมันเป็น symmetrical เนี่ยมันจะแคบลงก็ไหมฮะเพราะว่าสามเหลี่ยมปลายมันกดเนี่ย การเหวี่ยงมันก็จะแคบนะแคบเราก็มาหา time frame 60นะฮะ พอสักพักหนึ่งนะฮะมันเริ่มแคบเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในกรอบแคบมากที่สุดแล้วนะฮะ
อืมไม่แกว่ง
ของรูปขาขึ้นเนี่ยก็จะเรียกว่า symmetrical triangle ก็ได้นะถ้าเป็นกรอบขาขึ้นนะฮะ ที่เคยอธิบายแล้วว่ามันมองไปขาขึ้นก็ได้ขาลงก็ได้นะแต่ตอนนี้ขาขึ้นเป็นต่ออยู่เนี่ย
ค่ะ
พอมันแคบมากๆเนี่ยนะครับเราใช้กรอบ30นาทีเล่นเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้รอบครั้งนึงประมาณ30เหรียญนะ40เหรียญได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามันต้องใช้ถึงสั้นขนาด15นาทีที่พยายามจะเทรดก็ต้องระมัดระวังแล้วว่าตลาดจะเบรกไปข้างใดข้างหนึ่ง นะครับแต่ปกติที่ทดสอบดูก็แค่30ก็เบรกได้แหละนะ ตอนเบรกคืนนี้ก็คือ196นะ
ค่ะ
เบรกสามเหลี่ยมมันคือ196การเบรก1958
อืม
fail ลงมานะครับ วันนี้ดูว่าจะเบรก1966ไหมแนวต้านก็คือแนวต้าน1966แต่เบรกขึ้นไปแล้วยืนได้คืนนี้เลยก็
ค่ะ
ถือว่าโอเคนะแต่แนะนำว่าคืนนี้ถ้าเขาเล่นขึ้นไปแรงๆก็แนะนำว่าปิดก่อนนะช่วงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะ
ค่ะ3 ทุ่ม
มันมีโอกาสย่ออยู่แล้วนะครับส่วนคนที่
4 ทุ่มนะ
เล่นรอบจะแบ่งขายไปแล้วก็จะ รอมาซื้อกลับนะฮะก็ยังไงก็ต้องลงมาทำขึ้นซีอยู่ดีนะครับ
โอ
ยังลงได้อยู่นะ
อ่า
ไม่ได้อันตรายอะไรสำหรับการที่จะลงมาทำ
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะก็คืนนี้ก็
ได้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 
น่าจะต้องเล่นนะ
5 เหรียญ10เหรียญได้พี่สบายสบาย
ใช่5 เหรียญ10เหรียญนะครับ
อืม
แต่สัญญาณซื้อเกิดขึ้นตอนเช้าแล้ว จากนี้ไปไม่น่าลงนะ
ค่ะ
ฮะถ้าลงก็น่าจะเป็นของการตัวเก่งกับเลขตัวเลขวันนี้ตัวเลขไม่ ได้ตัวเลขสำคัญอะไรมากมายนะ
ค่ะค่ะไม่เอฟเฟกต์เยอะเท่าไหร่
ไม่ได้เอฟเฟกต์เยอะ
ค่ะ
ขอให้เล่นเถอะนะฮะ เล่นขึ้นเล่นลงได้หมดนะ
เล็กแขกทั้งโลกอยู่ ได้ค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะสำหรับวิธีการอธิบายของคุณนิพนธ์นะคะในเรื่องราวของเทคนิคนะคะสำหรับนักลงทุนที่เคยเรียนในหลักของพี่นิพนธ์นะคะก็น่าจะเห็นภาพสิ่งที่พูดถึงได้ที่พี่ม่อนบอกอ๋อมันน่าจะ 5-10 เหรียญมันน่าจะได้แต่วิธีการได้แบบไหนแล้วนักลงทุนกลับฟาดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำนวน contract เยอะๆก็ไม่ได้ <laughs> นักทุนเอาพอประมาณเพราะถ้า กะเยอะมันก็ลุ้นเยอะนั่นเองเอาแบบพอเป็นน้ำจิ้มเพราะว่าตัวเทคนิคที่คุณนิพนธ์อธิบายให้ฟังว่ามันแคบมากเลยนะตรงนี้มันก็ น่าสนใจในวิธีการปึ้งแล้วก็ลงไปอีกเพื่อเป็น C นั่นเองนะค่ะก็